อยากหัวนี่อสม เอาว่าซั่น
หวานมาก อร่อยเลย
นี่แช่ตู้เย็นไหมทำน้ำแข็ง
ไม่จะหั่นใส่กล่องจะกินพรุ่งนี้
ไปหั่น
พรุ่งนี้ตื่นมาหั่นให้ไหมอ่ะ
เขาปลูกมัดบานเนี่ยมัน
เห็นที่เรือก็เห็นโพสต์กำลังปลูก ยี่เนื้อคือปลูกหลายอยู่ เห็นไทย
หลายบ่หลายปานใดหรอกมั้งเขาปลูกแต่หน้านั้นมั้งไอ้สวนเขา
สวนทางนอนบ้านน่ะนะ
ครับที่มีกระท่อมอยู่
อืมเออเห็นอยู่ว่าน่ะ
ปลูกเกือบทุกคนนะบอกไปหลาย
คนละ3-4 ไร่คนละ5-6 ไร่ไป
คันมันได้ราคานี่แค่นี้ตอนนั้น
ที่นี่คนปลูกหลาย
ตอนนี้มัน3 บาทกว่า3 บาท 20
หวานมาก
ไปแล้วก็จะเอ็มเอาเอาเอง
กินครึ่งหนึ่งจะหมดคนเดียวเนี่ย
เออ เดี๋ยวเรากินอยู่ ยังไม่มากินข้าว
ที่สุดแห่งปี